สอนสักภาพเหมือนขนาดเล็ก ภาพนี้เป็นภาพที่แบบมิมชอบมากอะทำแล้วแบบรู้สึกว่าสนุกมากเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันเป็นภาพเหมือนขนาดเล็กที่พอตอนที่เราทำภาพเหมือนขนาดเล็กอะคือเราจะไม่ได้ยัดรายละเอียดทั้งหมดลงมา มันก็เลยทำให้การที่เราทำพวกภาพเหมือนขนาดเล็กเนี่ยมันทำให้เราทำแล้วเหมือนมันไม่กดดันมาก เพราะว่าเราไม่ต้องยัดรายละเอียดลงมาทั้งหมดไงทีนี้เดี๋ยวมิมจะมาไล่ตามขั้นตอนให้ว่ามิมทำยังไง ขั้นตอนแรกคือมิมปริ้นผ่านเครื่องลอกลายเลย พอตอนที่เราปริ้นผ่านเครื่องลอกลายเนี่ยมันจะดีตรงที่ว่าพวกรายละเอียดเล็กๆอ่ะคือบางทีเราลอกมือแล้วมันไม่ถนัดอ่ะเราลอกมือแล้วมันไม่ได้มิมก็ปริ้นผ่านเครื่องลอกลายมันจะง่ายมากๆ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือแปะลายอย่างที่ทุกคนเห็นกันเมื่อกี้นั่นแหละพอแปะลายเสร็จแล้ว ภาพนี้นะมันเป็นภาพเหมือนขนาดเล็กใช่ไหมแล้วมิมก็คิดอยู่ว่าเอ้ยมิมจะทำให้มันจบในทีเดียวเลยหรือเปล่าวะเพราะว่ามิมอาจจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างขี้เกียจอะเอา <laughs> จริงๆค่อนข้างขี้เกียจอะจะพยายามแบบว่าทำแบบครึ่งๆกลางๆอะทำไม่เสร็จสักทีมิมก็เลยคิดอยู่ว่าภาพนี้น่าจะไม่ทำเสร็จในรอบเดียวหรอกมิมก็เลยจะเดินเส้นน้ำไปก่อนเลยทั้งงานไอการเดินเส้นน้ำเนี่ยคือการเดินเส้นเป็นเส้นอ่อนๆอะสังเกตไหมมันจะมี ฝาหยดหมึกอยู่อะฝาขวาคือฝาดำ 100% ฝาซ้ายคือฝา อ่อนฝาอ่อนอะมิมจะหยดหมึกดำลงไปประมาณ3หยดและที่เหลือก็หยดลงไปหยดน้ำเปล่าลงไปหรือว่าหยดมิกสีลงไปอ่ะพอตอนที่มิมทำอ่ะขั้นตอนแรกเลยคือมิมก็จะเดินเส้นน้ำใช่ไหมแล้วขั้นตอนถัดมามิมก็จะเหมือนลงรายละเอียดที่มันเป็นส่วนจะต้องลึกๆอ่ะเป็นส่วนลึกของงานอ่ะอย่างเช่นเบ้าตรงเบ้าตาดวงตาส่วนเข้มๆอ่ะเอาง่ายๆส่วนแบบว่า ใต้หมวกส่วนรอยย่นบนหน้าผากส่วนปากจมูกอะไรอย่างเงี้ยมิมก็จะลงแบบมิติเข้มๆเอาไว้ก่อนแล้วทีนี้พอเราลงมิติเข้มๆเสร็จแล้วใช่ไหมพวกมิติอื่นๆอ่ะที่มันเป็นแบบเงาอ่อนๆอ่ะถ้าเราพูดง่ายๆตามภาษาแบบให้มือใหม่เข้าใจง่ายๆก็คือไอ้พวกที่มันเป็นเงาอ่อนๆอ่ะมิมก็จะมาลงแบบปัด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 เคลือบที่หลังอ่ะมันก็จะง่ายนะสรุปเลยเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังมิมสอนแบบคร่าวๆนะภาพนี้จะมีสอนแบบละเอียดอยู่ในคอร์สเรียนออนไลน์นะใครสนใจสามารถมาต่อในคอร์สเรียนออนไลน์ได้นะเดี๋ยวมิมจะสรุปให้ฟังคร่าวๆขั้นตอนแรกเลยคือถ้าเราจะสักภาพเหมือนขนาดเล็กเนี่ยให้เราปริ้นผ่านเครื่องลอกลายมันจะง่ายกว่าเพราะว่ารายละเอียดเล็กๆบางส่วนมันจะลอกมือยากลำบากขั้นตอนที่2ก็คือมิมจะลงเส้นน้ำทั้งหมดก่อนเลยทั้งงานขั้นตอนที่3คือมิมจะเก็บในส่วนดำส่วนเข้มๆขั้นตอนที่4คือมิมจะปัดให้มันเป็นเนื้อเป็นหนังอะให้มันเป็นเงาอ่อนทั้งหมดเลยในส่วนที่แบบใบหน้าที่มันจะต้องขึ้นเป็นเงาอ่อนอะไรเงี้ยมิมก็จะเก็บเงาอ่อนทั้งหมดเลยมันจะทำให้ภาพเรามันดูมีชีวิตชีวาขึ้นมานะคะแล้วก็พวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆสำหรับภาพที่มันเป็นแบบภาพเหมือนขนาดเล็กอะมิมก็จะไม่ค่อยได้ใส่นะมันเป็นเพราะว่าภาพอะจริงๆแล้วมันดูเหมือนมันเป็นภาพใหญ่นะแต่จริงๆแล้วภาพมันเล็กนะภาพประมาณนี้เองคือไอ้ภาพที่มันไม่ได้ใหญ่มากอะพวกรายละเอียดแบบยิบย่อยแบบเล็กจะจัดอย่างเงี้ยถ้าตัดออกได้เราก็ตัดออกนะเพราะว่าไม่งั้นอ่ะมันจะกลายเป็นว่าเดี๋ยวรายละเอียดอ่ะเยอะๆอ่ะมันจะมา